ต่อค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ปูมีศีลปู เข้ามาแบบนี้ปุ๊บเมื่อก่อนนะปูใช้ความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ที่ วัฒนธรรมประเพณีคนเราเป็นแม่เราก็ต้องสอนลูกแบบนี้เพราะเราโดนปลูกฝังจากแม่เรามาอย่างนี้ว่าอย่าเที่ยวอย่ากินเหล้าอย่าอะไรแต่ความจริงเราทำหมดเลยเราทำนำลูกเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องไม่ทำหรือจะทำก็ได้ในเมื่อมีความสุขแต่ให้ลูกเขาเรียนรู้เองจริงๆการให้ลูกเรียนรู้เหมือนแบบ เขาจะเดินไปก็เรื่องของเขาเดี๋ยวเขาล้มขึ้นมาเขาก็จะมาถามเราว่าทำไมเขาเดินไปตรงนี้ถึงล้มเนี่ยเราก็รอตอบให้ลูกว่าหนูก็อย่าเดินอย่างนี้สิลูกหนูต้องเดินอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะไม่ล้มนี่แหละค่ะไม่ใช่ว่าอย่าอย่าอย่าไม่ได้ค่ะมันเป็นวิบากกรรมมันเป็นชะตากรรมของเขาที่เขาจะต้องไป แต่เราอะสามารถมาช่วยเขาคือตรงนี้เราสามารถหาคำตอบให้ลูกเนี่ยปูก็เริ่มเข้าใจอ๋อเมื่อก่อนเป็นเพราะปูไปพูดอย่างนี้อย่างนี้กับลูกมันก็เหมือนเราไปบังคับเขา แต่ทุกวันนี้ปูไม่ต้องอะไรกับลูกเลยค่ะไม่ต้องไปอะไรกับเขามากเขาโตยิ่งเขาโตเขามีความรับผิดชอบเขาเลี้ยงหาเงินเลี้ยงเราได้เราก็คอยฮิวใจคนเราอ่ะ เขาก็มีเรื่องปัญหาของเขาเหมือนกันไอ้เรื่องส่วนมากคนเราอ่ะ เรื่องความรักสำคัญที่สุดค่ะแม้กระทั่งปูก็เหมือนกันคุณจะมีความรักคุณจะบอกว่าคุณไม่เห็นสนใจเรื่องความรักนั่นคุณต้องไม่มีตั้งแต่แรกตั้งแต่เกิดไม่เคยแต่งงานไม่เคยอย่างนั้นนะใช่ค่ะแต่ถ้าคุณเคยแต่งงานแล้วคุณพลาด อกหักมาคุณจะไม่สามารถสอนเรื่องความรักกับใครได้ค่ะ เนี่ยเหมือนปูเหมือนกันเพราะความรักมันมีจนตายค่ะแต่ตอนนี้ปูเริ่มเข้าใจว่า คนสุดท้ายของปูคือผู้ชายต่างชาติมันเป็นคนแรกและคนสุดท้ายของกันและกันเลยค่ะอันนี้ปูกล้าการันตีเรื่องตรงนี้มาเพราะว่าปู ฝันเห็นและทุกอย่างเป็นตาม step โดยที่เขามันมีอะไรส่งมาให้ปูหมดเลยค่ะทุกคนจริงนะคะทุกคนเรื่องทำความดีอ่ะ ความดีมันไม่ได้ได้ใครเลยได้ตัวเราเองเลยค่ะทุกคนได้ตัวเราเองไม่พอเราสามารถได้กับลูกเราพ่อแม่เรามันไม่มีใครเชื่อเราหรอกตอนนี้แต่เราต้องปฏิบัติเราต้องสะสมเก็บไว้เก็บไว้มันจะเกิดความเข้มแข็ง กับตัวเราเองมันเหมือนเราเป็นบ้านหลังของเราอะ เรานั่งสมาธินั่งสวดมนต์ แล้วเราจะโดนโจมตีทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างจะมาลงที่เราคนเดียวหมดเราทำดีก็ไม่มีใครเห็น เราก็จะคิดใน ปูอะเคยเขียนไว้เต็มเลยนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราทำตรงนี้ทำไมถึงเราไม่ดีเลยทำไมทุกคนก็มองเราไม่ดีมาคิดได้มารู้ตอนหลังอ๋อมันเป็นบททดสอบที่เขาทดสอบเราความจริงลึกๆอ่ะเขาเห็นเราดีหมดแหละแต่ปากเขาไม่พูดทุกคน แต่ครั้นี้เราจะแคร์ทำไมล่ะคะในเมื่อเราทำดีเราก็ต้องเชื่อในสิ่งที่เราทำดี เราไปกินเหล้าเมายาแล้วเราบอกทำดีไม่จริงอันนั้นน่ะมันก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ดีเนี่ยตอนเนี้ยปูอ่ะดีจริงๆอ่ะปูกล้าการันตีตัวเองเลยค่ะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวไม่มีเรื่อง ศีล5ทั้งหมดอะครอบคลุมปูหมดเลย ครอบคลุมก็ตัวเองอะพอจะไปทำเราเราก็มีความรู้สึกแม้แต่ยุงตอนนี้ปูก็ จากเมื่อก่อนอะยุงกัด ปูจะตีเดี๋ยวนี้ปูก็ เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนมันไปโดยอัตโนมัติจริงๆค่ะเมื่อก่อนไอ้เกลือเดินเต็มบ้านไปหมดเจอตรงไหนบี้เจอตรงไหนบี้ทุกวันนี้ หาอะไรเขี่ยๆแล้วให้เขาไปอยู่หลังนอกบ้านแม่บอกแล้วก็จะไหว้พระสวดมนต์กรวดน้ำจะบอกว่าไม่อนุญาตให้เข้านะให้อยู่แค่แมวกับหมาแล้วก็จิ้งจกตุ๊กแก มันเป็นสัตว์ที่ปูแบบไม่ได้ทำอันตรายปูไงคะอย่างพวกตะขาบอะไรเงี้ยมัน เรางูเงี้ยปูไม่ชอบเลยโดยเฉพาะงูอ่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ทำอะไรอ่ะก็ได้กับตัวเรา แล้วพอเราทำปุ๊บ เราทำคนเดียวมันครอบคลุมทั้งบ้านเลยค่ะเราไม่ใช่ทำปุ๊บเราไปอวดเก่งอวดดีไปถือว่าพูดกับลูกกับพ่อแม่ว่าหนูทำนู่นทำนี่ไม่ใช่นะคะ จิตของเราอ่ะ จะมา รักษาเขาเองค่ะทุกคนจริงนะคะทุกคน ครอบครัวที่มีพ่อแม่พี่น้องสามีแฟนที่ทะเลาะกันนู่นนี่นั่น ถ้าไม่เข้าใจกันน่ะ ใช้คำพูดไม่ได้หรอกค่ะ นิ่งดีที่สุดพอนิ่งปุ๊บเราจะมีปัญญา ปูนี้ผ่านมาถึงกับขั้น พ่อปูเสียชีวิต ปูไม่ร้องไห้เลยค่ะแต่ปูร้องไห้เพราะเห็นลูกสาวร้องไห้เพราะปูพูดกับลูกสาวตลอดว่า พ่อตาเขาจะไปแล้วนะแคท ลูกสาวปูชื่อแคทไงตาเขาจะไปนะเตรียมทำใจไว้นะเพราะแม่ฝันอย่างนี้ปูไม่ได้ฝันแบบเพ้อเจ้อนะคะปูฝันเลยนะว่าพี่ชายปูใส่เป็นพระมารับพี่ชายปูเขาก็เป็นพระ เป็นลูกที่แม่ขอจากพระมาบอกไปขอบนน่ะขอให้ได้ลูกผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยไปตั้งแต่อายุ44เองพี่ชายปูอะเสียชีวิตอะ แล้ววันนั้นปูฝัน ว่าพ่อพี่ชายมารับพ่อใส่ชุดใส่บวชเป็นพระ แล้วอีก 2-3 วันปูก็ฝันอีกว่าฟันปูหักนี่ค่ะมันเป็นการส่งสัญญาณว่าพ่อไปจริงๆแล้วนะเตรียมตัวนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อนะคะทุกคน